หากคุณกำลังมองหาคนช่วยในการ transform Office ให้ดีและทันสมัยมากยิ่งขึ้น RICOH สามารถช่วยคุณได้ด้วยเทคโนโลยี RICOH Smart Office Transformation การทำงานแบบ Turnkey ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งออกแบบตกแต่งภายในออฟฟิศ วางระบบ Network Security ซี ซี ที วี Server และ พี ซี รวมถึงรูปแบบการทำงานในยุคดิจิทัล ทั้ง Document Management Solution ที่สามารถจัดเก็บเอกสารแบบอิเล็กทรอนิกส์ และสืบค้นข้อมูลต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว จากที่ไหนก็ได้ การบริหารงานผ่าน Electronics Workflow แทนการใช้กระดาษ สามารถติดตามงานได้แบบ Real Time และอนุมัติงานได้ทุกที่ทุกเวลา และยังมีการนำ Robotic Process Automation เข้ามาปรับใช้ในการทำงาน เป็นไปแบบอัตโนมัติ สามารถลดเวลาการทำงานซ้ำๆ พนักงานจะได้นำเวลาที่เหลือไปโฟกัสงานสำคัญอื่น ๆ ได้ RICOH มีบริการ Smart Locker ระบบตู้เก็บของที่สามารถใช้บัตรพนักงานของคุณ ล็อกและปลดล็อกได้เลย RICOH ยังออกแบบพื้นที่ Co-working Space ให้สอดคล้องกับการทำงานขององค์กรได้อย่างลงตัว ระบบ Desk Booking มีจอแสดงแผนผังโต๊ะทำงานใน Co-working Space ที่บอกสถานะการจองโต๊ะ รวมถึงชื่อผู้จองโต๊ะ เพื่อที่จะจองโต๊ะใกล้ๆเพื่อนของคุณได้ คุณสามารถจองโต๊ะได้ผ่านการใช้บัตรพนักงานแตะที่อุปกรณ์แสดงสถานะบนโต๊ะ ระบบจะดึงเลขโทรศัพท์ภายในมายังที่โต๊ะปัจจุบันของคุณ ด้วยระบบ ไอ พี Phone ของ RICOH นั้นยังสามารถใช้เป็น Video Conference Call ภายในองค์กรได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังให้บริการครอบคลุมในส่วนของอินเทอร์เน็ตแบบมีสายและไร้สาย รวมถึง RICOH สามารถจัดซื้อคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ โน้ตบุ๊ก เซิร์ฟเวอร์ Windows สิบ Windows Server และ Office สามร้อยหกสิบห้า เมื่อคุณพบปัญหาระหว่างการทำงาน คุณสามารถแชทโดยตรงและแก้ไขแบบ Real Time ด้วยบริการ RICOH Proactive as a Service หากพบปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขแบบรีโมทได้ RICOH จะจัดส่งทีมงานมาแก้ปัญหาที่หน้างานภายใน สอง ชั่วโมง สำหรับผู้มาติดต่อที่ต้องนัดพบ คุณสามารถส่งลิงก์ลงทะเบียนให้กับผู้มาติดต่อได้ทันที เพื่อให้ผู้มาติดต่อลงทะเบียน ชื่อ ผู้นัดพบ ป้ายทะเบียนรถ วัน เวลา พร้อมรูปถ่ายหน้าตรง เมื่อผู้มาติดต่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว ข้อมูลจะถูกส่งไปยังพนักงานที่คอยตรวจสอบความปลอดภัยขององค์กร และยืนยันข้อมูล จากนั้นระบบจะส่ง คิว อาร์ Code ไปยังผู้มาติดต่อ เมื่อผู้มาติดต่อมาถึงอาคารแล้ว License Plate Recognition จะทำการสแกนหมายเลขทะเบียน ตรวจสอบความปลอดภัย และเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล ที่ผู้มาติดต่อได้ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อได้รับการยืนยันแล้ว ระบบจะแสดงหมายเลขที่จอดรถให้กับผู้มาติดต่อ เมื่อผู้มาติดต่อเข้ามาภายในอาคาร จะมีกล้อง People Counting ตรวจนับจำนวนคนที่เข้ามาในพื้นที่ ด้วยระบบ Face Recognition สามารถใช้สร้างความประทับใจให้แก่แขก วี ไอ พี ของท่าน ระบบจะแสดงชื่อผู้มาติดต่อบนจอ Digital Signage แอล อี ดี Display ขนาดใหญ่ พร้อมทั้งเสียงต้อนรับ ผู้มาติดต่อสามารถนำ คิว อาร์ Code ที่ลงทะเบียนไว้แล้ว ไปยื่นให้กับ Reception เพื่อรับบัตร Visitor ได้ทันที นอกจากการต้อนรับ วี ไอ พี ระบบ Face Recognition สามารถตรวจจับใบหน้าและแจ้งเตือนเมื่อตรวจพบ Blacklist ได้ทันที พร้อมทั้งแจ้งหน่วยรักษาความปลอดภัย โดยวิดีโอทั้งหมดจะถูกอัปโหลดขึ้นคลาวด์เพื่อปกป้องการปลอมแปลงและลบบันทึกข้อมูล ในส่วนของ Access Control สามารถกำหนดค่าให้ผู้มาติดต่อขึ้นไปยังชั้นที่กำหนดให้ได้เท่านั้น เมื่อคุณเตรียมเอกสารสำหรับการประชุมเสร็จแล้ว คุณสามารถล็อกอินเครื่องถ่ายเอกสาร Multifunction ได้ ด้วยระบบ Card Authentication ได้โดยนำบัตรพนักงานไปแตะที่บริเวณหน้าจอของเครื่องพิมพ์ แล้วปล่อยงานพิมพ์ที่สั่ง เครื่องถ่ายเอกสาร Multifunction ยังมีหน้าจอ Smart Operation Panel ที่คล้ายแท็บเล็ตที่ง่ายในการใช้งาน และยังมี Easy Plus App แอปพลิเคชันเสริมมากมายที่ติดตั้งไว้ เพื่อช่วยให้การทำงานเอกสารเป็นเรื่องง่ายขึ้น เช่น แอปพลิเคชัน EasyDoc ที่สามารถลากเส้นปิดทับข้อมูลที่เป็นความลับ หรือไฮไลท์ข้อมูลสำคัญบนเอกสารจากหน้าจอก่อนพิมพ์ออกมา หรือส่งอีเมล Room Booking Solution คุณสามารถจองห้องประชุมได้หลากหลายช่องทาง ผ่าน mobile application เว็บเบราว์เซอร์ และผ่านทางอีเมล โดยสามารถกำหนดชื่อ เวลา สถานที่ จำนวนบุคคล การจัดวางของโต๊ะประชุม อุปกรณ์ในห้องประชุม อาหารและเครื่องดื่ม เมื่อจองเสร็จแล้ว ระบบจะสรุปข้อมูลคำนวณค่าใช้จ่ายในการประชุมครั้งนี้ให้กับคุณอีกด้วย ระบบจะแจ้งเตือนคุณทันทีเมื่อผู้มาติดต่อของคุณมาถึงแล้ว ผู้มาติดต่อของคุณสามารถรู้รายละเอียดและตำแหน่งห้องประชุมผ่าน Flight Board อุ่นใจด้วยระบบ Finger Vein ที่สามารถสแกนเส้นเลือดและลายนิ้วมือได้พร้อมกัน ด้วยระบบ Wireless Network ที่ RICOH ได้วางระบบไว้ให้นั้น สามารถสร้างแบ่ง Network Channel เพื่อให้ผู้มาติดต่อได้ใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวกสบาย และปลอดภัยสำหรับ network ภายในขององค์กรอีกด้วย เมื่อถึงห้องประชุม สามารถเช็คอิน ยืนยันห้องประชุม โดยใช้บัตรพนักงานแตะที่หน้าจอบริเวณหน้าห้องประชุม หรือสามารถจองห้องประชุมผ่านสกรีนหน้าห้องได้ โดยระบบต่างๆ จะเปิดใช้งานอัตโนมัติก่อนเวลา ห้า นาที Interactive Whiteboard หน้าจออัจฉริยะที่คุณสามารถเชื่อมต่อกับ Office สามหกห้า OneDrive Microsoft Teams รวมทั้งยังสามารถ Print Save และแชร์ได้โดยตรง โดยไม่ต้องมีแล็ปท็อป แต่หากต้องการใช้ร่วมกับแล็ปท็อป ก็สามารถใช้ได้ผ่าน Wireless Presentation รวมทั้งยังสามารถเขียนบน Interactive Whiteboard ได้โดยตรง แชร์หน้าจอผ่านอุปกรณ์ต่างๆ เช่น แล็ปท็อป แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟน กับผู้ที่ร่วมประชุมในห้องได้แบบ Real Time หรือจะทำการ Conference ก็สามารถทำได้ เพียงคุณส่งลิงก์ให้กับผู้ร่วมประชุมทางไกล ด้วยระบบ RICOH ยู ซี เอส Advanced เป็น Virtual Meeting Room และสามารถแชร์หน้าจอ Interactive Whiteboard ได้ทันทีระหว่าง Conference เมื่อประชุมเสร็จแล้ว คุณสามารถแชร์หน้าจอทั้งหมดไปยัง Cloud Storage หรือปริ้นออกมาได้ทันทีด้วยระบบ Print Anywhere นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง ที่ไว้ใช้พิมพ์แบบ หรือการพิมพ์ที่มีขนาดกว้างได้สูงสุดขนาด เอ ศูนย์ เซ็นเซอร์จะตรวจจับเมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวภายในห้องประชุม อุปกรณ์จะปิดโดยอัตโนมัติ RICOH สามารถออกแบบห้องประชุมได้ตั้งแต่ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ที่มีผู้ร่วมประชุมตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไป รวมถึงจัดห้องสำหรับสัมมนาได้ นอกจากนี้ RICOH ยังมีโปรเจคเตอร์ครอบคลุมทุกรูปแบบการใช้งาน และอุปกรณ์อื่น ๆ ภายในห้องประชุม ไม่เพียงแค่การพิมพ์เอกสารที่ใช้ทั่วไป RICOH ยังมีเครื่อง Production Printing ที่สามารถผลิตเอกสารปริมาณมาก ๆ เช่น เอกสารการประชุม โบรชัวร์ แผ่นพับ พร้อมทั้งมีเครื่องพิมพ์ลงผ้าที่สามารถพิมพ์ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ลงบนเสื้อยืด หรือกระเป๋าผ้า เพื่อทำกิจกรรมภายในองค์กร หรือมอบเป็นของที่ระลึกได้ เมื่อผู้มาติดต่อทำการประชุมเสร็จ ผู้มาติดต่อสามารถชำระค่าจอดรถผ่านเครื่องอัตโนมัติ เพียงกรอกเลขป้ายทะเบียนรถ ระบบจะคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมด และสามารถชำระได้ด้วยเงินสด ชำระผ่าน Mobile Banking หรือชำระได้ทั้งแบบบัตรเครดิต เดบิต และ e-wallet นอกจากนี้ RICOH ยังมี Fitius Application ระบบจัดการการขนส่งสินค้า ที่จะช่วยให้คุณติดตามสถานะขนส่ง พฤติกรรมคนขับ และภาพรวมทั้งหมดได้ อีกทั้ง RICOH ยังสามารถจัดทำออนไลน์คอร์สเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ Knowledge สามารถสร้างคอร์ส ประเมินผล และออก e-certificate ได้ เรามีทีมโปรแกรมเมอร์ที่สามารถเขียนระบบให้เชื่อมต่อกันได้ โดยการสร้าง เอ พี ไอ Connector เพื่อให้ระบบของคุณเชื่อมโยงกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีทีม Specialist ในการทำงานแบบ Project Management Pre-Sale Project Implement Service Ticket Management ซึ่ง Specialist ของ RICOH ได้รับการรับรองจากสถาบันชั้นนำต่างๆ และนั่นคือทั้งหมดที่ RICOH สามารถบริการให้กับผู้มาติดต่อของเราแบบ Turnkey ได้ ประกอบไปด้วย สาม หัวใจหลักดังนี้ หนึ่ง RICOH Smart Process โดยมี Business Process Outsourcing Service Robotic Process Automation Enterprise Content Management สอง RICOH Smart Workplace ประกอบไปด้วย Office Design Meeting Room Solutions Workplace Management Solutions ไอ ที Services Surveillance and Analytics Solution Smart Locker Smart Parking Visitor Management Digital Signage สาม RICOH Smart Technology ได้แก่ System เอ พี ไอ Connector Value Added Application RICOH Smart Integration Device Management Document Management and Workflow Security and Cost Management Fleet Management การดำเนินธุรกิจของ RICOH มุ่งมั่นในการเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้เมืองและชุมชนยั่งยืน มีสุขภาพความปลอดภัย มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี อันสอดคล้องตามวิถีแห่ง RICOH หรือ The RICOH Way และสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน Sustainable Development Goals Better Communication Greater Creativity Empowering Digital Workplace by RICOH.